วันนี้ผมจะทำการทดลองนะครับ เห็นในคลิปเขาส่งมาว่าน้ำยาบ้วนปาก สามารถ เอามาล้างหน้าเพื่อป้องกันสิวได้ ผมจะใช้น้ำยาบ้วนปาก คิทเทอร์ ลองดูนะครับ เปิดน้ำมาแล้วก็ กดหนึ่งทีพอ เห็นไหมครับ มันจะออกสีฟ้าๆหน่อย เดี๋ยวผมจะทำการ ล้างหน้า เดี๋ยวให้ผมใช้น้ำเปล่าไปก่อนทีหนึ่งแล้วก็ใช้น้ำยาบ้วนปากนะครับ วันนี้ว่าวันที่ 15 พฤษภา เดี๋ยวดูว่า สิวที่มีอยู่เนี่ยเยอะๆเนี่ยนะครับ ช่วงนี้หน้าร้อน อากาศร้อนมาก 40 องศา สิวขึ้นเต็มเลยนะครับ ดูว่าจะ สิวจะลดน้อยลงหรือไม่อย่างไร ภายในกี่วัน นะครับ คอยติดตามกันดู